สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความรู้นอกห้องเรียนนะครับ
จากวัดที่เคยแทบจะร้างในนครศรีธรรมราชนะคะ วันนี้กลับกลายเป็นจุดหมายที่คนแบบหลักหมื่นต่อวันมุ่งหน้าไป
ครับ
อะไรอยู่เบื้องหลังรูปแกะสลักของเด็กชายตัวเล็กๆ ที่ชื่อไอ้ไข่ หรือบางคนก็เรียกตาไข่ที่สร้างปรากฏการณ์แรงศรัทธาสะเทือนไปทั้งประเทศได้ขนาดนี้คะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในทุกมิติเลยครับ ตั้งแต่ตำนานที่เล่าขานกันมาหลายเวอร์ชั่นเลยนะ
อืม
ไปจนถึงจุดกำเนิดที่พอจะจับต้องได้ แล้วก็จะวิเคราะห์กันด้วยว่า ปรากฏการณ์นี้มันสะท้อนภาพสังคมไทยในปัจจุบันยังไง
โดยเฉพาะในยุคที่เต็มไปด้วยวิกฤตและความไม่แน่นอนแบบนี้ใช่ไหมคะ ที่ผู้คนต่างก็โหยหาที่พึ่งทางใจ
ใช่เลยครับ
เราจะมาค่อยๆ คลี่คลายเรื่องนี้กันค่ะ ว่าจากวิญญาณเด็กวัดในความเชื่อท้องถิ่นเนี่ยกลายมาเป็นไอคอนแห่งโชคลาภการค้าขายระดับชาติได้ยังไง แล้วทำไมเสียงประทัดที่ดังสนั่นไม่ขาดสายที่วัดเจดีย์ถึงกลายเป็นเสียงแห่งความหวังสำหรับคนจำนวนมาก งั้นเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานที่สุดก่อนเลยนะคะ ไอ้ไข่คือใครกันแน่ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเหมือนว่าตำนานที่มาจะมีหลายเวอร์ชั่นมากเลย
ใช่ครับ มีหลายเรื่องเล่าซ้อนทับกันอยู่ เรื่องที่คนส่วนใหญ่น่าจะคุ้นเคยที่สุดก็คือตำนานที่ผูกไอ้ไข่เข้ากับหลวงปู่ทวด
ค่ะ
เล่ากันว่าไอ้ไข่เป็นลูกศิษย์ที่ติดตามหลวงปู่ทวด ตอนท่านธุดงค์มาถึงวัดเจดีย์แล้วหลวงปู่ทวดท่านรู้ด้วยญาณว่าที่นี่มีสมบัติของแผ่นดินอยู่ ก็เลยสั่งให้ไอ้ไข่คอยเฝ้าสมบัติไว้ที่นี่
อ๋อ วิญญาณก็เลยผูกพันกับวัดนี้มาตลอด
ครับผม
การเอาไปผูกกับหลวงปู่ทวดนี่ดิฉันว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวที่ฉลาดมากเลยนะคะ
ฉลาดมากครับ
เหมือนการยกระดับความน่าเชื่อถือจากผีหรือวิญญาณท้องถิ่นธรรมดา ให้กลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจักรวาลความเชื่อที่ใหญ่ขึ้นทันทีเลย
ถูกต้องครับ เป็นการผนวกความเชื่อท้องถิ่นเข้ากับศรัทธากระแสหลักของคนภาคใต้ ซึ่งมีเรื่องเล่าเสริมด้วยว่า ขุนพันธรักษ์ราชเดชเป็นผู้ที่เชื่อมโยงเรื่องราวนี้เข้าด้วยกัน
อืม
แต่ถ้าเรามองในมุมของคนท้องถิ่นจริง ๆ นะครับ ก็จะมีอีกตำนานหนึ่งที่เรียกง่ายกว่านั้น
แบบไหนคะ
คือไอ้ไข่เป็นแค่เด็กผู้ชายในละแวกวัดเนี่ยแหละครับ ที่ซุกซนวิ่งเล่นตามประสาเด็ก แล้วเกิดอุบัติเหตุจมน้ำเสียชีวิตในสระของวัด วิญญาณก็เลยยังวนเวียนอยู่ที่นี่
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับชื่อไอ้ไข่นะคะ ที่ข้อมูลบอกว่าเป็นภาษาใต้ที่ใช้เรียกเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ
ครับผม
มันให้ความรู้สึกใกล้ชิดเป็นกันเอง แต่พอเริ่มมีคนศรัทธามากขึ้น ก็เริ่มมีคนเรียกว่าตาไข่ เพื่อแสดงความเคารพ เพราะเชื่อว่าท่านอยู่มาหลายร้อยปีแล้ว
ใช่ครับ มันคือการยกระดับสถานะตามแรงศรัทธา แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ มีหลักฐานที่อาจจะชี้ว่ามีตัวตนอยู่จริงด้วยนะครับ
จริงเหรอคะ
ครับ มีการอ้างอิงถึงเอกสารโบราณที่พูดถึงเมืองอลอง ซึ่งปัจจุบันก็คือตำบลฉลอง ในเอกสารนั้นมีบันทึกไว้ว่า สมภารทองมีศิษย์กะเกเรคนหนึ่งชื่อไอ้ไข่
อ๋อ ซึ่งก็อาจจะเป็นคนละคนกัน หรืออาจจะเป็นที่มาจริง ๆ ของตำนานนี้ก็ได้
ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นครับ
แล้วไม่ว่าตำนานจะเป็นแบบไหนก็ตามนะคะ แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้เรื่องเล่ากลายเป็นรูปเคารพที่จับต้องได้ มันเกิดขึ้นตอนไหนคะ
จุดตัวสำคัญจริง ๆ เกิดขึ้นช่วงปีพศ 2523 ถึง 24 ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นมีผู้ใหญ่บ้านชื่อผู้ใหญ่เที่ยงเมืองอิน ซึ่งท่านเป็นผู้มีวิชาอาคมในพื้นที่ ท่านเกิดนิมิตเห็นเด็กชายแก้ผ้าผมจุก มาบอกให้สร้างรูปของตัวเองขึ้น
อืมาเข้าฝันเลย
ครับ ท่านก็เลยแกะสลักรูปไอ้ไข่จากไม้ตะเคียนขึ้นเป็นครั้งแรกตามนิมิตนั้นเลย รูปสลักดั้งเดิมก็จะเป็นรูปเด็กเปลือยกายตามแบบเด็กไทยสมัยก่อนจริง
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนมีภาพจำของไอ้ไข่เป็นครั้งแรก
ๆ ถูกต้องครับ
แล้วจากรูปสลักไม้ในวันนั้น กลายมาเป็นปรากฏการณ์ระดับประเทศในวันนี้ได้ยังไงคะ อะไรคือเชื้อไฟที่จุดกระแส Egg Boy Fever นี้ขึ้นมา โดยเฉพาะช่วงไม่กี่ปีมานี้ที่ดูเหมือนจะดังเป็นพลุแตกเลย
มันเป็นการเดินทางหลายช่วงครับ ช่วงแรกสุดหลังสร้างรูปสลักแล้วเนี่ย ในปี 2526 อาจารย์เทม ซึ่งเป็นพระเกจิในท้องถิ่น ก็ได้สร้างเหรียญไอ้ไข่รุ่นแรกขึ้นมา
ค่ะ
แต่ตอนนั้นก็ยังเป็นที่รู้จักกันในวงแคบๆนะครับ เฉพาะคนในพื้นที่นครศรีธรรมราชแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเท่านั้นเอง
แล้วมันระเบิดขึ้นมาตอนไหนคะ
ถ้าจะให้ชี้ชัดๆเลยนะ กระแสเริ่มก่อตัวแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วมาถึงจุดพีคสุดๆ ในช่วงการระบาดของโควิด -19 นี้เองครับ
อ๋อ
ซึ่งมันมีข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งนะ นักวิเคราะห์หลายคนมองตรงกันเลยว่า พอสังคมเกิดวิกฤตหนักๆ เศรษฐกิจไม่ดี การเมืองวุ่นวายทีไร ความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้จะบูมขึ้นมาทันที
จริงด้วยค่ะ นึกไปถึงปรากฏการณ์จตุคามรามเทพที่เคยดังมาก ๆ หลังช่วงปฏิวัติปี 49
ใช่เลยครับ
ก็เป็นช่วงที่คนรู้สึกเคว้งคว้างเหมือนกัน การบูชาไอ้ไข่ก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดในช่วงที่เศรษฐกิจซบเซาจากโควิด คนตกงานธุรกิจไปต่อไม่ได้ก็เลยหันมาพึ่งพาโชคลาภ
ครับ การเสี่ยงดวงหรือการขอพรให้ค้าขายดีขึ้น
แล้วก็ประกอบกับพลังของโซเชียลมีเดียด้วยใช่ไหมคะ
โอ้โห อันนี้ส่วนสำคัญมากครับ พลังของสื่อแล้วก็คำบอกเล่าแบบปากต่อปากในยุคนี้มันไปเร็วมาก โดยเฉพาะพอมีดารา คนดังหรือนักธุรกิจออกมาเล่าประสบการณ์ว่า มาขอพรแล้วธุรกิจรุ่งเรือง ถูกหวยรางวัลใหญ่
ยิ่งเหมือนการสาดน้ำมันเข้ากองไฟเลย
ใช่ครับ กระตุ้นให้คนจากทั่วสารทิศอยากจะมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง จนกลายเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละครับ
มาถึงหัวใจของแรงศรัทธาเลยค่ะ คือสโลแกน ขอได้ไหว้รับ ซึ่งวิธีการบนบานศาลกล่าวก็ดูไม่ซับซ้อนเลยนะคะ
ไม่ซับซ้อนครับ หลักๆ คือใช้ธูป3ดอกตอนขอพร หรือบนบาน แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน บอกชื่อนามสกุล แล้วก็สิ่งที่ต้องการให้ชัดเจน
ต้องเจาะจงเลย
ใช่ครับ ยิ่งเจาะจงยิ่งดี เช่น ขอให้ได้งานที่ไหน ตำแหน่งอะไร หรือขอให้ยอดขายเดือนนี้ทะลุเป้าเท่าไหร่
และที่สำคัญที่สุดคือ สัจจะเมื่อได้ตามที่ขอแล้วต้องกลับมาแก้บนทันที โดยใช้ธูปแค่ดอกเดียวพร้อมกับของที่เคยสัญญาไว้
ถูกต้องครับ
ซึ่งของแก้บนนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมาก มันสะท้อนภาพจินตนาการที่ผู้คนมีต่อไอ้ไข่ได้เป็นอย่างดีเลย อย่างแรกที่เห็นจนเป็นภาพจำคือ ประทัด
ใช่เลยครับ เสียงประทัดนี้ดังแทบจะ 24 ชั่วโมงที่วัดเลย ความเชื่อก็คือ ไอ้ไข่เป็นเด็กผู้ชาย ก็จะชอบเสียงดัง ๆ เหมือนเด็กทั่วไป
อ๋อ
เสียงประทัดจึงเหมือนเสียงแห่งการเฉลิมฉลองความสำเร็จ แต่ที่มันไปไกลกว่านั้นคือ ตัวเลขที่อยู่บนกล่องประทัด กลายเป็นแหล่งเลขเด็ดชั้นดีสำหรับนักเสี่ยงโชคไปโดยปริยาย
เหมือนเป็นกิมมิคที่ต่อยอดความหวังไปอีกชั้นหนึ่งเลยนะคะ แต่ที่เห็นแล้วแปลกใจคือชุดทหารกับชุดตำรวจทำไมต้องเป็นเครื่องแบบพวกนี้คะ ดูไม่น่าจะใช่ของเล่นเด็กทั่วไป
นั่นเป็นวิวัฒนาการของความเชื่อที่น่าสนใจมากครับ มันเพิ่งจะมานิยมในช่วง 3-4 ปีหลังนี้เอง มีเรื่องเล่าในพื้นที่ว่า สมัยก่อนเคยมีทหารพรานมาตั้งฐานที่วัด แล้วเหมือนไปลบหลู่ ก็เลยโดนวิญญาณไอ้ไข่แกล้งสารพัดจนอยู่ไม่ได้
โห
ครับ สุดท้ายต้องทำพิธีเซ่นไหว้ขอขมาถึงจะสงบลง การถวายชุดทหารหรือตำรวจเลย อาจจะเป็นการสะท้อนถึงการยอมรับในอำนาจหรืออิทธิฤทธิ์ของไอ้ไข่ ว่าท่านมีฤทธิ์เดชไม่ธรรมดา
นอกจากสองอย่างนี้แล้วมีอะไรอีกบ้างคะที่คนนิยมนำมาแก้บน
ก็จะมีไก่ปูนปั้น ที่สมัยก่อนจริง ๆ เขาถวายไก่ชนตัวผู้เป็นๆเลยนะ
อ้อเหรอคะ
ครับ แต่ยุคหลังๆ ไม่สะดวกก็เลยเปลี่ยนเป็นรูปปั้นแทน แล้วก็มีของที่สะท้อนความเป็นเด็กทั่วๆไป เช่น น้ำแดง ขนมเปี๊ยะ หนังสติ๊ก ของเล่นต่าง
เห็นในข่าวบางทีมีของเล่นที่ล้ำยุคมากเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ มีคนเอา figure จากหนัง The Avenger ไปถวายก็มี
จริงด้วย
ซึ่งมันแสดงให้เห็นภาพที่น่าสนใจมากว่า ภาพลักษณ์ของไอ้ไข่ในใจของผู้ศรัทธานั้น ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับอดีต แต่ถูกต่อเติม ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย คนมองท่านเป็นเหมือนเด็กผู้ชายคนหนึ่งจริง ๆ ที่ชอบอะไรเหมือนเด็กยุคนี้
มีนักวิชาการตั้งข้อสังเกตไว้น่าคิดนะคะว่า การบนบานลักษณะนี้มันคล้ายๆ กับระบบอุปถัมภ์ในสังคมไทย
อืม ยังไงครับ
คือเป็นการยื่นข้อเสนอเพื่อแลกกับผลประโยชน์บางอย่าง แต่เป็นการต่อรองกับอำนาจเหนือธรรมชาติ ซึ่งหลายคนอาจจะรู้สึกสบายใจกว่า เพราะมันโปร่งใสกว่าการไปติดสินบนคนจริง ๆ ที่อาจจะมีปัญหาตามมาทีหลัง
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ แล้วไม่ว่าคนจะมองเรื่องนี้ยังไง สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือ ผลกระทบเชิงบวกทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นกับจังหวัดนครศรีธรรมราช และพื้นที่โดยรอบ มันมหาศาลมากจริง
มหาศาลขนาดไหนคะ พอจะมีตัวเลขให้เห็นภาพไหม
ๆ มีข้อมูลที่น่าทึ่งจากช่วงหลังโควิด -19 คลายล็อกดาวน์ใหม่ๆ นะครับ ในขณะที่จังหวัดท่องเที่ยวอื่นๆ ยังซบเซา แต่นครศรีธรรมราชกลับคึกคักสวนกระแสเลย
ค่ะ
จำนวนเที่ยวบินที่มาลงสนามบินนครศรีธรรมราชเพิ่มขึ้นเท่าตัว
เท่าตัวเลยเหรอคะ
ครับผม อัตราการเข้าพักโรงแรมเพิ่มขึ้น 25%และรายได้จากการท่องเที่ยวโดยรวมของจังหวัดโตขึ้นถึง 26%
โอ้โห ตัวเลขเที่ยวบินเพิ่มขึ้นเท่าตัวนี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะคะ มันหมายถึงสนามบินที่เคยอาจจะเงียบๆ กลายเป็นคึกคักขึ้นมาทันที โรงแรมที่เคยว่างกลับเต็มตลอด
ถูกต้องครับ มันเกิดเป็น ecosystem ทางเศรษฐกิจขึ้นมารอบๆวัดเลย ร้านค้าขายของแก้บนนี่เรียงรายเป็นแนวยาวหลายกิโลเมตรก่อนถึงตัววัด
อือหือ
ร้านอาหารที่พักรีสอร์ทใหม่ๆผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด ชาวบ้านมีอาชีพ มีรายได้จากการให้บริการรถรับจ้าง เรียกได้ว่าไอ้ไข่กลายเป็นแม่เหล็กทางเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนทั้งชุมชนอย่างแท้จริง
และที่น่าสนใจมากในยุคดิจิตอลแบบนี้ คือความศรัทธามันปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีได้อย่างไม่น่าเชื่อ จนเกิดเป็นโมเดลธุรกิจใหม่ที่เรียกว่าแก้บนออนไลน์ขึ้นมา
อันนี้ตอบโจทย์ทฤษฎี lazy economy หรือเศรษฐกิจขี้เกียจได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย
ค่ะ
ครับ คนที่อยู่ไกลไม่สะดวกเดินทางหรือติดช่วงโรคระบาด ก็สามารถใช้บริการร้านค้าแถววัด ให้ทำพิธีขอพรหรือจุดประทัดแก้บนแทนได้
แล้วจะมั่นใจได้ยังไงคะว่าเขาทำให้เราจริง
ทางร้านจะถ่ายคลิปวิดีโอตอนทำพิธีจุดประทัดให้ดู พร้อมกับถ่ายรูปเลขหางประทัด ส่งกลับมาให้ลูกค้าเป็นหลักฐานทางไลน์หรือ Facebook เลยครับ
ๆ อ๋อ สะดวกมาก
สะดวกมากครับ บริการนี้ได้รับความนิยมถล่มทลาย เพราะมันช่วยประหยัดทั้งเวลา ค่าเดินทาง ลดความเสี่ยง แต่ยังได้ความสบายใจกลับไป เหมือนได้มาทำด้วยตัวเอง
อย่างไรก็ตามนะคะ ท่ามกลางกระแสความศรัทธาที่มุ่งเน้นเรื่องโชคลาภวัตถุนิยมแบบนี้ ก็มีอีกมุมมองหนึ่งที่แตกต่างออกไปเหมือนกันใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ โดยเฉพาะในมุมมองของพุทธศาสนา ที่มองว่าการบูชาที่มุ่งเน้นแต่ความร่ำรวย โชคลาภหรือการขอพรเพียงอย่างเดียวเนี่ย อาจจะสวนทางกับหลักการพื้นฐาน ที่เน้นการพึ่งพาตนเอง และการพัฒนาด้านจิตใจ
ซึ่งเรื่องนี้ทางเจ้าอาวาสวัดเจดีย์เองก็ได้ให้แง่คิดไว้ดีมากเลยนะคะ ท่านเคยกล่าวไว้ว่า การมาที่นี่ไม่ได้ให้ญาติโยมหลงงมงาย แต่ต้องช่วยเหลือตนเองเป็นเบื้องต้นเสียก่อนศรัทธาแล้วเอาไปเป็นกำลังใจ ไม่ใช่บนบานอย่างเดียว
ครับ เป็นคำพูดที่เตือนสติได้ดีมาก
เป็นการสร้างสมดุลระหว่างความเชื่อกับความเป็นจริง
ใช่ครับศรัทธาเป็นแรงผลักดันได้ แต่สุดท้ายแล้วความสำเร็จก็ต้องมาจากความพยายามของตัวเองด้วย
พอเราได้สำรวจเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ จะเห็นเลยว่าไอ้ไข่เป็นมากกว่าแค่ตำนานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นภาพสะท้อนที่ซับซ้อนของสังคมไทย ทั้งความหวัง ความเชื่อ และการดิ้นรนปรับตัวของผู้คนในยุคที่เต็มไปด้วยความท้าทาย
เป็นปรากฏการณ์ที่แสดงให้เห็นพลังของศรัทธาเลยครับ ว่าสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สร้างชีวิตให้ชุมชน แล้วก็ยังเปลี่ยนแปลงรูปแบบของตัวเองไปตามยุคสมัยได้อย่างน่าทึ่ง จากที่ต้องเดินทางมาด้วยตัวเอง กลายเป็นการขอพรผ่านหน้าจอโทรศัพท์ได้
สุดท้ายนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าทิ้งท้ายไว้ให้ขบคิดกันต่อนะคะ ภาพลักษณ์ของไอ้ไข่ที่เราคุยกันมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลย
ครับ
จากเด็กแก้ผ้าผมจุกในนิมิตของผู้ใหญ่เที่ยงในอดีต มาสู่ยุคปัจจุบันที่ไอ้ไข่สวมชุดทหาร ใส่แว่นกันแดดเรแบน หรือบางทีก็มีคนเอาหมวกเฟอร์รารี่ไปถวาย ตามแต่จินตนาการและสินค้าที่ผู้คนจะนำมามอบให้
คำถามที่น่าสนใจก็คือ การที่ภาพลักษณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถถูกปรับเปลี่ยนและต่อเติมได้อย่างอิสระโดยผู้ศรัทธาในยุคบริโภคนิยมแบบนี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของความเชื่อในโลกสมัยใหม่
และในอนาคตข้างหน้า เราจะได้เห็นศรัทธาในรูปแบบอื่น ๆ ที่ถูกปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนอีกบ้าง อันนี้น่าคิดตามมากค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช่เนื้อหาที่คุณตามมาหาอยู่หรือเปล่า หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราความรู้นอกห้องเรียนกันด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ